สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะพี่น้องค่ะฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่ายวันที่ 7 มีนาคม 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มันเป็นตอนเหม็นหอมกว่าลงทุเรียน
เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ 6 ก่อนนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 6 นะคะ ใจให้เด่นรอบเช้า 9 และ 8 เด่นรอบบ่าย 4 และ 3 นะคะ วันนี้หลุดนะคะพี่น้องฮั่งเส็งนะคะ รอบเช้าบนมา 611 ล่าง 57 นะคะ รอบบ่ายจะให้เด่น 4 และ 3 บนมา 319 ล่าง 65 นะคะ หลุดนะคะ 3 มาหลักร้อยนะคะพี่น้องมาเข้า 9 ของรอบ เช้านะคะ เรามาต่อนะคะวันที่ 7 นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ เช่นเคยนะคะ เด่นรอบเช้าวันที่ 7 อยู่ที่ 0 และ 9 ค่ะ 0 นะคะ 04 03 06 01 05
อาบน้ำแต่ว่ามันไม่ค่อยซึน
07 9 นะคะ 90 94 93
อืม
96 91 97 ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 4และ 3 ค่ะ
นี่นี่ แก้วขาวไหม
4 นะคะ 40
เป็นน้ำอ้าย น้ำอ้าย เอาไปลง
49 41
เนาะ
46
แก้วขาว
45 43 นะคะ 3 ค่ะพี่น้องค่ะ 30 39 31 36 35 33 38 ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 0 9 4 3 ค่ะ 04 03 9ก็90 94 93 4ด้านล่าง 40 49 43 3ก็30 แล้วก็39 นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะเลขเด่นประจำวัน คือเลข3และเลข8นะคะ เบิ้ลประจำวันนั้น33นะคะ แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาชอบดูได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ